อันแรกเรื่องของ สพฺเพ ธมฺมา อนตฺตาครั้งแรกเนี่ย นั่นก็คือพระองค์เอาไป เชื่อมโยงกับเรื่องของธรรมทิตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจยตา นะ ซึ่งเป็น ปฏิจจสมุปปาโท ในปฏิจจสมุปปาโทเนี่ยหรือปฏิจจสมุปบาทเนี่ย นะก็จะบอกว่า ธรรมะอันเนี้ยธรรมธาตุนั้นเนี่ยย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว ว่าตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาเนี่ยธรรมทิตา เดี๋ยวให้ขึ้นจอให้ดูไปด้วยละกัน ก็คือตรงนี้ว่าที่มี3คุณสมบัติ3คุณสมบัติว่าธรรมทิตาธรรมนิยมตาและเป็นอิทัปปัจจยตานะ แล้วก็4ลักษณะก็คือเป็นตถตาอวิตถตาอนัญญตตาเป็นอิทัปปัจจยตา แต่ตรงนี้ นะพระองค์ก็ดึงอิทัปปัจจยตาออกแล้วใส่คำว่าสพฺเพ ธมฺมา อนตฺตาเข้าไป นะ เป็นการเชื่อมโยงถึงหลักธรรมอันเดียวกัน ว่าเป็นหลักธรรมของปฏิจจสมุปปาโท นะ พระศาสดาจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือธรรมทิตา ความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนั่นคืออิทัปปัจจยตาอันนั้นอธิบายในปฏิจจสมุปปาโท ส่วนอันนี้ก็จะดึงคำว่าอิทัปปัจจยตาออกแล้วใส่คำว่าสพฺเพ ธมฺมา อนตฺตาเข้าไป นะ นี่ก็คือวันแรกครั้งแรกที่ บอกเรื่องสพฺเพ ธมฺมา อนตฺตาในพระสูตรนี้นะ นั่นก็คือ เราจะทราบว่าสพฺเพ ธมฺมา อนตฺตาเนี่ยก็คือ บทธรรมเกี่ยวกับปฏิจจสมุปปาโทนั่นเอง นะปฏิจจสมุปบาท นะเป็นข้อธรรมอันเดียวกันตัวตนที่มีขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็หายไปนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พระสูตรถัดมาเมื่อวานครั้งที่สอง ตรัสกับอคิเวสนะ นะ ซึ่งอคิเวสนะบอกว่า รูปเนี่ยเป็นตัวตนของเรา แต่พระผู้มีพระภาคบอกว่าไม่ใช่ บอกว่ารูปเป็นอนัตตา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตาก็คืออยู่ในพระสูตรนี้ และพระองค์ก็ใช้คำว่า สพฺเพ ธมฺมา อนตฺตาติ คือธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาเหมือนกัน โดยบอกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เป็นอนัตตา เป็นของไม่เที่ยง เป็นอนัตตาแล้วก็บอกว่าสพฺเพ สังขาราอนัตตาแล้วก็สพฺเพ ธมฺมา อนัตตา นี่ที่ โต้วาทะกับอัคคิเวสนะซึ่งอัคคิเวสนะจะมาล้มวาทะของพระศาสดาและพระศาสดาก็ กล่าวข้อธรรมอันนี้ซึ่งทำให้ อัคคิเวสนะเนี่ยนะไม่สามารถ ตอบพระศาสดาได้นะ และอัคคิเวสนะก็เหงื่อหยดเหมือนกันนะ แล้วก็ในที่สุดก็ยอมรับพระศาสดาแล้วก็ นับถือพระศาสดา เป็นสรณะ นี่คือพระสูตรที่สองเกี่ยวกับสพฺเพ ธมฺมา อนตฺตา ส่วนอันนี้สพฺเพ ธมฺมา อนตฺตา เป็นคำของพระอานนท์ ที่อ้างถึงคำพระศาสดา ตอบให้กับ พระชนะ นะ พระชนะมีข้อสงสัยก็เลย ซักถาม อันนี้จะอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่17ข้อที่233หน้า128หัวข้อที่233ซึ่งทั้งหมดจะอ้างคำพระศาสดาว่าพระศาสดาเนี่ย สอนข้อธรรมเหล่านี้เป็นอันมาก คือรูปไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง แล้วก็รูปเป็นทุกข์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นทุกข์แล้วก็รูปเป็นอนัตตาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นอนัตตา อันนี้ก็คือข้อธรรมที่สอนโดยมาก แต่ทีนี้ ภิกขุชนะเนี่ยก็ไม่เข้าใจ ก็เข้าไปหาภิกขุทั้งหลายแล้วก็ <coughs> ยังไม่ได้คำตอบก็เลยมาถึงพระอานนท์ เพราะเห็นว่าพระศาสดาเนี่ยสรรเสริญเอาไว้ พระอานนท์ก็เลย บอกว่า พระศาสดาสอนอย่างนี้แหละนะ ว่ารูปเนี่ย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จะเห็นได้อย่างไรพระอานนท์ก็เลย เพิ่มเติมขึ้นมาว่า นะ ผมได้สดับคำนี้มาเฉพาะพระพักตร์รับมาแล้วเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาค ผู้ตรัสสั่งสอนภิกขุกัจจานโคตอยู่ว่าดูก่อนกัจจานะ โลกนี้ โดยมากอาศัยส่วนสองอย่างคือความมีหนึ่ง ความไม่มีหนึ่ง อาศัยเรื่องความมีกับความไม่มีนะอันนี้ก็เคยบอกไปหลายครั้งอยู่ นะอัตถิตากับนัตถิตานะความมีคืออัตถิตาตัวตนมีเที่ยงแท้ถาวร กับความไม่มีคือนัตถิตา อะไรอะไรก็ไม่มีขาดศูนย์หมด นะซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะของส่วนสุดของความเห็นนะ ส่วนสุดว่ามีกับส่วนสุดว่าไม่มี นะ ส่วนสุดว่ามีก็จะเป็นกลุ่มของสัสสตทิฏฐิ ความเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมีตัวตนจริงเที่ยงแท้ถาวร แล้วก็เป็นอุเฉททิฏฐินะความเห็นว่าไม่มีนัตถิตาทุกอย่างขาดศูนย์ไม่มีอะไรมีนะ แต่พระศาสดาของเราบอกว่า ก็เมื่อบุคคลเห็นเหตุเกิดแห่งโลกด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอยู่ ความไม่มีในโลกย่อมไม่มี ความเห็นว่าไม่มีเนี่ยถ้าเขาเห็นเหตุเกิดเนี่ยเห็นความเกิดขึ้นเนี่ยทิฏฐิว่าไม่มีเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น จะไม่มีได้อย่างไรก็นี่มันเกิดอยู่เรื่อยๆนะคนที่เห็นฝั่งเกิด นะ เมื่อบุคคลเห็นความดับแห่งโลกด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอยู่ ความมีในโลกย่อมไม่มี และถ้าใครมาตามเห็นความดับ นะ ที่บอกว่ามีในโลกเนี่ยมีจริงเที่ยงแท้ถาวรเนี่ยอันนี้ก็จะไม่มี นะ ความเห็นอย่างนี้จะหมดไปเพราะเขาเห็นความดับ ดังนั้นนี่คือประโยชน์ของการเห็นเหตุเกิดและเห็นความดับ เห็นเหตุเกิด อุเฉททิฏฐิ นะหรือเห็นความเห็นว่านัตถิตาเนี่ยจะไม่มีไม่เกิดขึ้น ส่วนใครเห็นความดับเรื่อยๆความดับความดับ นะความเห็นว่าอถิตาตัวตนมีจริงเนี่ย นะก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะเห็นความดับไป นี่คนต้องสังเกตการเกิดการดับสมุทัยกับนิโรธนั่นเอง นะ พระศาสดาตรัสต่อนะโดยพระอานนท์เป็นผู้กล่าวบอกว่าโลกนี้โดยมากพัวพันด้วยอุบาย เหตุถือมั่นและความยึดมั่นแต่อริยสาวกย่อมไม่เข้าถึงไม่ถือมั่นไม่ตั้งไว้ ซึ่งอุบายเป็นเหตุถือมั่น นะ ว่าอัตตาของเรา ย่อมไม่เคลือบแคลงสงสัยว่าทุกข์นั่นแหละเมื่อบังเกิดขึ้น ย่อมบังเกิดขึ้น ทุกข์เมื่อดับย่อมดับนะ อริยสาวก ย่อมมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละจึงชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ จากนั้นเนี่ย ก็จะ กล่าวเรื่องของปฏิจจ สมุปปาโทก็คือเหตุเกิด แล้วก็ความดับ นี้เป็นเหตุอันนี้นี้มีนี้จึงมี ไล่ปฏิจจสมุปบาทตั้งแต่อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาระปัจจยาวิญญาณัง ไล่มาจนกระทั่งถึงภพชาติชรามรณะ แล้วก็ไล่เหตุดับคือเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร ไล่มาจนกระทั่งชาติชรามรณะดับ นี่ สายเกิดกับสายดับ ดังนั้นตรงนี้ นะพระอานนท์ก็นำคำพระศาสดามา เพื่ออธิบายคำพระศาสดาด้วยกันเอง ที่พระศาสดาตรัสเรื่องของสพฺเพ ธมฺมา อนตฺตาแล้วพระชนะไม่เข้าใจ พระอานนท์ก็เลยขยายความ เพิ่มขึ้น นะว่าส่วนสุดทั้งสองความมีกับความไม่มีนะ ในส่วนสุดทั้งสองเนี่ย ถ้าเห็นอะไรส่วนสุดทั้งสองนี้จึงดับ ก็คือเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นเหตุเกิดและเห็นความดับนะ ถ้าเห็นเหตุเกิด ส่วนสุดว่าไม่มีจะไม่เกิดขึ้นถ้าเห็นความดับ ส่วนสุดว่ามีจะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสอง นะ คือแสดงธรรมดังนี้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายคือแสดงเหตุเกิดสมุทัย การเกิดขึ้นของสรรพสิ่ง และแสดง นิโรธฝั่งดับ นะตั้งแต่อวิชชาดับไล่ดับไล่ดับมาจนกระทั่ง นะภพชาติชรามรณะดับ นี่คือความเกิดและความดับ นะ ของสรรพสิ่งทั้งหลายนะฝั่งสังคตาธาตุทั้งหมด ซึ่งนี่คือการนำคำพระศาสดามาอธิบายคำพระศาสดาด้วยกันเองของพระอานนท์นะ คือเอาปฏิจจสมุปปาโทนะ มาอธิบายตัวสพฺเพ ธมฺมา อนตฺตาที่ ภิกขุชนะไม่เข้าใจ ซึ่งเมื่อภิกขุชนะฟังแล้วก็ได้ความซาบซึ้ง นะบอกว่าดูก่อนท่านอานนท์ท่านเหล่าใดมีการกล่าวสอนอย่างนี้ ท่านเหล่านั้นแหละเป็นผู้อนุเคราะห์มุ่งประโยชน์ กล่าวสอนและพร่ำสอนเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ก็แลผมเองได้ฟังธรรมเทศนานี้ของท่านอานนท์แล้ว เข้าใจธรรมะได้อย่างแจ่มแจ้ง นะ ภิกขุชนะก็เลยเข้าใจ นะ ก็ให้เราทราบ นะเรื่องของสพฺเพ ธมฺมา อนตฺตา <coughs> ในพระสูตรที่3เราจะได้เข้าใจคำว่าสพฺเพ ธมฺมา อนตฺตาเนี่ยมาจากพระสูตรเต็ม นะที่เกี่ยวข้องกับข้อธรรมในเรื่องอะไรบ้าง เพราะไม่งั้นถ้าเรายกมาแค่ว่าสพฺเพ ธมฺมา อนตฺตาแล้วมานั่งตีความกันเฉยๆเนี่ยมันก็ งงและสับสนต้องเอาพระสูตรเต็มของ บทพยัญชนะนี้มาเลยวลีคำพูดนี้มา ว่าได้กล่าวไว้ในพระสูตรใดบ้างเต็มๆเราจะได้เข้าใจว่า คำว่าสพฺเพ ธมฺมา อนตฺตาเนี่ย ได้ ตรัสวลีคำพูดเนี่ยอยู่ใน หมวดธรรมใดบทธรรมใด ที่ตรัสบอกไว้เต็มๆนะ เราก็จะได้ทราบได้เข้าใจ นะ <coughs> ว่าข้อธรรมเนี้ย ใช้กับหลักธรรมใดใช้กับหมวดธรรมใดดังนั้นสพฺเพ ธมฺมา อนตฺตา ทั้งหมด3พระสูตรที่กล่าวมาก็จะเชื่อมโยงกันหมด ว่าใช้กับข้อธรรมที่เป็นสังคตาธาตุหรือว่าขันธ์ห้า นะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถเชื่อมโยงไปได้กับ ที่ตรัสถามกับพระอานนท์ว่า ตัวอุปาโทปัญญายติวโยปัญญายติทิฏฐสารยตตังปัญญายติเนี่ย บัญญัติขึ้นเพื่อหมวดธรรมเหล่าไหนก็คือบัญญัติขึ้นเพื่อ ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งพระอานนท์ตอบแล้วพุทธเจ้าก็รับรองว่าถูกแล้วอานนท์ถูกแล้วอานนท์นะ นั่นก็อีกพระสูตรหนึ่งนะที่จะ มา เชื่อมโยงกับพระสูตรนี้ได้นะ สำหรับวันนี้ก็ฝาก ข้อธรรม ที่เป็นกถาวัตถุ นะข้อธรรมที่เป็นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา นะ ไว้ให้กับพวกเราประมาณนี้